ในวิดีโอตอนพิเศษนี้ผมจะขอชวนทุกท่านมารำลึกถึงอาจารย์คาซุกิ ทาคาฮาชิ นักเขียนการ์ตูนเจ้าของผลงานยูกิโอเกมกลคนอัจฉริยะที่หลายๆคนรู้จักทั้งในรูปแบบของการ์ตูน การ์ดเกม หรือแม้กระทั่งมีมในอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยในวิดีโอนี้ก็จะเน้นพูดถึงการ์ตูนมังงะยูกิโอซึ่งเป็นผลงาน original ของอาจารย์คาซุกิ ทาคาฮาชินะครับ ส่วนที่เป็นภาคต่อแล้วก็ spin-off ต่างๆ ที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ก็อาจจะขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าพวกนั้นมันจะยาวมากเลย โอเค เชิญรับชมกันได้เลยครับ ก็สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้จักอาจารย์คาซุกิ ทาคาฮาชินะครับ อาจารย์เนี่ยเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ของบริษัทซุเอชะนะครับในประเทศญี่ปุ่น อาจารย์เนี่ยเคยเขียนการ์ตูนลงในวารสารโชเนนรายสัปดาห์ด้วย ซึ่งเรื่องที่ทำให้อาจารย์ดังมากๆเลยก็คือเรื่องยูกิโอเนี่ยแหละ ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักนะครับ อาจารย์ท่านก็มีเขียนการ์ตูนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณเรื่อง 2 เรื่อง ซึ่งก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ยูกิโอในช่วงของการเล่นการ์ดเนี่ยมันได้รับความนิยมขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของอาจารย์เลยทีเดียว มีทั้งการผลิตการ์ด มีทั้งการผลิตสินค้าแล้วก็ merchandise ต่างๆนะครับ ออกมาขายกันมากมาย อาจารย์คาซุกิเริ่มเขียนการ์ตูนเรื่องยูกิโอลงในโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ในปี 1996 จนกระทั่งจบในปี 2004 นะครับ ซึ่งรวมแล้วมีการ์ตูนออกมาทั้งหมด 38 เล่มพอดี หลังจากนั้นนะครับอาจารย์ก็ผันตัวไปเป็นที่ปรึกษาให้กับการ์ตูนวิดีโอเกม แล้วก็การ์ดเกมที่อยู่ภายใต้แบรนด์ยูกิโออีกจำนวนมาก ซึ่งข่าวน่าเศร้าที่เราทราบกันไปไม่นานนี้ก็คือ อาจารย์ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย 60 ปี เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยพบว่าอาจารย์เสียชีวิตอยู่ที่ชายฝั่งของเมืองนาโงะจังหวัดโอกินาวะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุขณะดำน้ำ ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเสียใจนะครับสำหรับเด็กยุค 90 อย่างพวกผม ที่เป็นแฟนผลงานของอาจารย์รวมถึงนักเล่นการ์ดยูกิโอทั่วโลกอีกด้วย ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอาจารย์มาณที่นี้นะครับยูกิโอเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มมัธยมคนหนึ่งที่ชื่อว่ามุโตะยูกิ ที่สามารถต่อตัวต่อปริศนาพันปีที่ได้รับจากคุณปู่ได้สำเร็จ ทำให้เกิดอีกบุคลิกขึ้นมาในจิตใจที่สามารถใช้พลังแห่งความมืดเนี่ยลงทัณฑ์คนชั่วร้ายได้ แล้วก็อีกบุคลิกนี่แหละคือเจ้าแห่งเกมทั้งหมด ฟังดูพล็อตเรื่องนี้ก็อาจจะออกไปทางการ์ตูนเด็กนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วบรรยากาศในการ์ตูนเรื่องนี้นี่จะออกไปทางการ์ตูนวัยรุ่นนะครับ โดยเฉพาะงานของอาจารย์คาซุกิเนี่ยที่ให้อารมณ์ออกแนวผจญภัยนะผสมกับมีความน่ากลัวหน่อยๆก็เลยทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มีความโดดเด่นมากกว่าการ์ตูนเด็กผู้ชายหรือว่าการ์ตูนโชเนนในยุคเดียวกัน เมื่อพูดถึงความน่ากลัวแล้วนี่ หลายคนอาจจะรู้จักยูกิโอในฐานะของการ์ตูนเล่นการ์ด แต่ที่จริงมันไม่ใช่การ์ตูนเล่นการ์ดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้จริงๆเป็นการ์ตูนเล่นของ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกไสยเวทพันปีต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอด แล้วก็ ตัวเอกอย่างยูกิเนี่ยก็ต้องตกกระไดพลอยโจรไปเกี่ยวพันกับพวกสิ่งลี้ลับพวกนี้ แล้วก็รอดมาได้แบบฉิวเฉียดเป็นประจำ เรียกว่าถ้าใครมีความเกี่ยวข้องกับพวกไสยเวทพันปีพวกนี้เก่งกันทุกคนนะฮะ <laughs> ในโลกของยูกิเนี่ย ในตอนต้นเรื่องนะครับยูกิพระเอกของเราเนี่ยก็จะเป็นเด็กเนิร์ดที่คลั่งไคล้การเล่นเกมทุกประเภท ส่วนด้วยความเนิร์ดของเขานะฮะแล้วก็บุคลิกที่อ่อนแอเนี่ยนอกจากไม่มีเพื่อนแล้วก็มักจะโดนพวกนักเรียนนักเลงอย่างโจโนจิแล้วก็ฮอนดาในแกล้งเอาด้วย แต่หลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยต่อปริศนาพันปี ซึ่งปู่เนี่ยไปได้มาจากประเทศอียิปต์ได้สำเร็จนะครับ เจ้าตัวต่อนี่ก็ดันมีตำนานซะด้วยสิว่าใครที่ต่อตัวต่อได้สำเร็จเนี่ยว่ากันว่าจะขอพรได้ข้อหนึ่ง ด้วยความที่เป็นคนที่มีหัวใจไร้เดียงสาแล้วก็ไร้ซึ่งความโลภยูกิได้อธิษฐานกับตัวต่อนะครับว่าตัวเองอยากที่จะมีเพื่อน ด้วยความใจดีความมีน้ำใจของตัวพระเอกนั่นแหละที่สุดท้ายก็ชักนำคนที่เคยรังแกนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้มาเป็นเพื่อนร่วมฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันครับ ในส่วนของความแตกต่างนะครับยูกิโอแตกต่างจากการ์ตูนเรื่องอื่นมากเลยก็คือการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยเวลาต่อสู้กันเนี่ยอาจจะใช้วิชาหรืออาวุธบางอย่างสู้กันส่วนในยูกิเนี่ยการต่อสู้กันคือการดวลกันด้วยเกมครับ ซึ่งเรียกว่าแต่ละเกมที่หากันมาเล่นนี่ก็เรียกว่าอันตรายแบบสุดจะคิดได้นะครับบางตอนนี่ผมบอกได้เลยว่าเรท R เลยนะแล้วก็ตัวละครในเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่านักเลงในเรื่องจะต้องพกมีดพกปืนกันทุกคนหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเรื่องนี้นี่มีดปืนเห็นกันจนเป็นของทั่วไป <laughs> โดยเฉพาะตัวตนของยูกิคนหนึ่งเนี่ยที่เรียกกันว่ายูกิด้านมืดนะครับสามารถที่จะใช้พลังความมืดเนี่ยลงทัณฑ์คนที่เล่นเกมแพ้หรือว่าคนที่ตั้งใจที่จะโกงเกมได้ ก็เรียกว่าการลงทัณฑ์แต่ละตอนนี้ก็บางตอนก็โหดอยู่นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเคยดูโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษในภาค3นะครับแล้วจำฉากที่โจทาโร่ดวลเกมชิงวิญญาณกับดาบี้ได้ในยูกิก็ประมาณนั้นนะครับ แพ้ชิงวิญญาณอะไรประมาณนี้มีกันอยู่ประจำนะฮะ ดังนั้นในฉบับ anime นะครับก็เลยจะมีการลดทอนฉากที่มีการใช้อาวุธฉากที่มีเลือดแล้วก็ความรุนแรงต่างๆลงไปมากจากฉบับมังงะซึ่งเป็นฉบับดั้งเดิม เพื่อให้สามารถฉายกับกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้นได้ โดยเฉพาะในเวอร์ชัน 4 Kids ที่ฉายในฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยด้วยการเซ็นเซอร์แล้วก็การดัดแปลงบทที่เพิ่มเติมเข้ามา ทำให้ยูกิโอในเวอร์ชันนั้นนะครับแทบจะกลายเป็นการ์ตูนเด็กที่ทำมาเพื่อขายของอย่างเดียวจริงๆเลย แล้วก็หลายคนที่มาดูยูกิโอตัวที่เป็นฉบับ anime ที่เป็น anime รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าอ๋อการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนเล่นการ์ดอะไรแบบนี้แต่จริงๆต้องบอกก่อนแต่เดิมมาตั้งแต่ตอนแรกเลยการ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ได้เล่นการ์ดกันมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่ามันมีตอนหนึ่งที่คนเขียนไปหยิบเอาตัวการ์ดเกมนะครับขึ้นมาเล่น แล้วมันได้รับกระแสตอบรับที่ดี ดังนั้นเขาก็เลยเขียนการแข่งขันการ์ดแบบระยะยาวๆเลยนะฮะ ในภาค Duelist Kingdom ตั้งแต่เล่ม 8 ถึงเล่ม 15 เรียกว่าส่งเสริมการขายการ์ดเต็มๆเลยนั่นแหละ เพราะตอนนั้นโคนามิรู้สึกว่าจะได้สิทธิ์ในการขายการ์ดมาแล้ว ก็เรียกว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่การ์ดได้รับความนิยมมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็มีการพักเบรกที่เล่ม 16 นะครับ มีการเล่นเกมอื่น มีการชิงไหวชิงพริบกันด้วยวิธีอื่น แต่ทีนี้พอหลังจากนั้นเล่ม 17 ก็ขึ้นภาค Battle City นะครับ ซึ่งเรียกว่าน่าจะเป็นภาคที่ดีที่สุดในซีรีส์ของยูกิโอละ เรียกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงพีคมากๆของยูกิก็ว่าได้ครับ ยูกิโอนะครับประสบความสำเร็จทางในแง่ของรายได้ ประสบความสำเร็จทางในแง่ของภาพลักษณ์ที่เป็นที่จดจำไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มีสีสัน ทรงผมที่พังมากนะฮะไม่เหมือนใคร แล้วก็ ด้วยพล็อตเรื่องที่มีความน่าติดตาม บวกกับกระแสของการ์ดเกมที่ดังมากเนี่ยก็ส่งผลไปให้มีการทำเกมต่างๆออกมานะครับในรูปแบบของวิดีโอเกม เกม handheld มีพวกการ์ตูนที่เป็น spin-off เป็น adaptation ต่างๆนะครับก็ตามกันออกมา เรียกว่ายูกิเดี๋ยวพัฒนาจากการ์ตูนรายสัปดาห์นะครับมาไกลจนกลายเป็นวัฒนธรรมป๊อปของเด็กยุค 90 ได้เลยนะ แม้ว่าหลายคนนะครับจะจดจำการ์ตูนเรื่องนี้ในฐานะของการ์ตูนขายของเล่นขายการ์ด แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังสามารถที่จะนำสิ่งต่างๆ ที่ได้จากเรื่องเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงของเราได้ อย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่ในยูกิโอให้ความสำคัญมากเลยก็คือเรื่องเพื่อนแล้วก็ครอบครัว ตอนที่โจโนจิเข้าร่วมการแข่งขันที่เกาะ Duelist Kingdom นะครับ โจโนจิเนี่ยด้วยฝีมือแล้วก็ด้วยคุณภาพการ์ดที่ตัวเองมีเนี่ยเป็นมือใหม่ล้วนๆเลย แล้วก็ไม่น่าจะชนะใครเขาได้ด้วย แต่ด้วยความจำเป็นที่ต้องหาเงินมารักษาตาของน้องสาวเนี่ยก็เลยต้องลงแข่งงานนี้ โดยหวังว่าจะได้รางวัลมานะครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นมากในเรื่องยูกิโอเลยก็คือการคิดแก้ปัญหา แล้วก็การควบคุมความรู้สึกหรือรับแรงกดดันในเวลาเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก ในเรื่องเนี่ยครับตัวเอกเนี่ยพบสถานการณ์ยากลำบากแล้วก็ยากที่จะเอาชนะเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้ง แล้วบางครั้งก็เคยมีการถอดใจบ้างเหมือนกัน แต่ว่าตัวเอกเนี่ยสามารถที่จะหาหนทางภายใต้สถานการณ์ที่กดดันได้เสมอ แล้วก็ทำการหาช่องว่างหรือจังหวะที่สามารถพลิกเกมได้เนี่ยกลับพลิกขึ้นมาเป็นฝ่ายได้เปรียบได้ตลอด ซึ่งหลาย ๆ ครั้งก็จะดูเหมือนคนเขียนแถๆช่วยบ้างนะครับ หรือในส่วนของการพัฒนาตัวละครเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวละครยูกิเนี่ยแต่เดิมเป็นเด็กที่อ่อนแอ แล้วก็ไม่มีเพื่อนนะครับ สามารถที่จะเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยจากการที่รู้จักไว้ใจคนที่ควรไว้ใจนะครับแล้วก็กล้าที่จะพึ่งพาคนอื่น พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยตัวเองแข็งแกร่งมากพอตัวเองแข็งแรงมากพอ เขาก็มีความพร้อมที่จะให้คนอื่นพึ่งพาได้บ้างเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งการยอมรับตัวเองก็เหมือนกัน แต่เดิมเนี่ยยูกิมีบุคลิกอ่อนแอ แล้วก็พยายามที่จะพึ่งพายูกิที่เป็นด้านมืดของตัวเอง ซึ่งมีความแข็งแกร่งกว่าในการเข้ามาแก้ปัญหาต่างๆ แต่พอเขาอยู่กันไปได้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นคู่หูกันนะครับ ดังนั้นการ์ตูนเรื่องนี้เองก็มีการสื่อความหมายถึงการกล้าเผชิญหน้ากับตัวเองนะครับ แล้วก็กล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นด้วยเหมือนกัน ถ้านับกันในแง่ของการเป็นแบรนด์การค้าที่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องบอกเลยว่ายูกิโอเนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ว่าได้ แต่ถ้านับในแง่ของความเป็นการ์ตูน หรือว่า fiction ที่มีความร่วมสมัยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ายูกิโอนะครับมี moment หลาย ๆ อย่างให้น่าเรียนรู้แล้วก็น่าจดจำผ่านการเล่าเรื่องนะครับ ผ่านการตัดสินใจต่าง ๆ ของตัวละคร ทั้งในแง่ของการที่ให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนและครอบครัว การที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะครับ แล้วก็การยอมรับตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับเด็กวัยรุ่นที่จะโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อาจจะอยากลองทบทวนตัวเอง หรืออยากที่จะลองเห็นตัวเองในอีกมุมนึงผ่านการตัดสินใจต่าง ๆ ของตัวละครเนี่ย ก็อาจจะลองหาอ่านการ์ตูนเรื่องนี้สักครั้งนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณจะได้อะไรมากกว่าที่คิดนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าการ์ตูนไม่สนุกนี่ไปโทษอาจารย์คาซุกินะครับอย่าโทษผมนะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมันมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ผมรบกวนกดติดตามไว้นิดนึง หรือว่าถ้าไม่อยากติดตามอาจจะแค่กดไลค์ไว้ก็ได้นะฮะ มันช่วยผมได้มากเลย แล้วก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ